รถถังและซุปเปอร์เล็กเตรียมตัวหลังน้องโอรีวิวฝีมือทาเครุ ก่อนรับชมคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานให้เราด้วยนะครับ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนสำหรับเดือนนี้พักยก24ครบจบทุกความมันพักยก24ครับ ราชันฆ่าไม่ตายน้องโอฮาม่ามวยไทยอดีตแชมป์โลกวันมวยไทยรุ่น bantamweight เล่าถึงประสบการณ์ที่ได้ลงนวมทวนเชิงกับทาเครุเซกาวะดาวดัง kickboxing ชาวญี่ปุ่นวัย 32 ปีที่เดินทางไปเยือนค่ายมวยซุปเปอร์บอนเทรนนิ่งแคมป์ของอดีตราชัน kickboxing ชาวไทยซุปเปอร์บอนสิงห์มาวิน เรียกได้ว่างานนี้ทาเครุได้ประสบการณ์ติดตัวกลับไปเพียบหลังได้ทำการฝึกซ้อมกับทั้งซุปเปอร์บอนและเทรนเนอร์เกคู่มวยชื่อดังระดับโลกด้านน้องโอเองก็ได้มีโอกาสลงนวมทวนเชิงให้กันแบบเต็มอิ่มก่อนออกมารีวิวฝีมือของซุปตาขาลุยแดนซามูไรว่าไม่ธรรมดาสมคำล่ำลือของจริง ผมได้ทวนเชิงมวยให้กับทาเครุไป3ยกยกละ3นาทีเขาเป็นมวยที่ออกอาวุธได้เร็วแต่ว่าบางจุดของมวยไทยยังรู้ไม่ละเอียดแต่ถ้าเป็นในกติกา kickboxing เขาเก่งมากแข้งอาจไม่หนักแต่หมัดเร็วมากครับ สำหรับทาเครุเจ้าของแชมป์ K1 World กลางปี 3 รุ่นถูกยกย่องให้เป็นนักชก kickboxing ที่ดีที่สุดเมื่อเทียบกันปอนด์ต่อปอนด์โดยเพิ่งเซ็นสัญญาเข้าสังกัดวันไปเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาท่ามกลางการคาดการณ์ว่าอาจจะได้เผชิญหน้ากับรถถังจิตเมืองนนท์แชมป์โลกวันมวยไทยรุ่นฟลายเวทในไฟต์เปิดตัวขณะที่รถถังเองก็ออกมาให้คำมั่นอย่างชัดเจนว่าพร้อมเจอทาเครุได้แบบไม่มีปัญหาสอดคล้องกับทางบิ๊กบอสชาตรีที่เคยออกมาประกาศก่อนหน้านี้ด้วยว่าทั้งคู่มีโอกาสได้เจอกันแน่นอนที่ญี่ปุ่นหากทุกอย่างลงตัว เท่ากับว่าไม่ช้าก็เร็วแฟนกีฬาการต่อสู้ทั่วโลกจะได้ดูการปะทะกันของทั้งสองคนนี้แน่นอนครับและแน่นอนว่าในพิกัดน้ำหนักนี้ก็ต้องมีโอกาสที่สักวันทาเครุจะได้โคจรมาเจอกับซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าอย่างแน่นอนครับ และก่อนจะจากกันไปในวันนี้แอดมินขอวอนมือน้อยๆของพี่ๆน้องๆคอมวยช่วยกันกด Subscribe ให้แอดมินด้วยนะครับคนดูคลิปแอดมิน1คลิปมีแค่ 0.1% เองที่กด Subscribe ให้เราปวดใจมากเลยครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่องสำหรับเดือนนี้พักยก24ครบจบทุกความมันพักยก24ครับ